กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ ฝนตก เบิดมื้อเลยทุกคนเลย สิพามาเบิ่งวิธีการ ใส่ปุ๋ยแตงโมเนาะมื้อนี้ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยแตงโม กล้องมันอยากสั่นๆนะทุกคนเลย กล้องมันบ่อยาก บ่อยากได้เรื่องปานใดนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะทุกคน ว่าเราเฮ็ดแนวใด เปิ้นบักแจ็คเมื่อแล้วเปิ้น เป็นอิหยังทางนั้นล่มบ่ทางน่ะ ปุ๋ยที่ใส่กับปุ๋ยตากระต่ายนะ สูตรสิบห้าทุกคน ใส่รถเข้ามาไถเนาะ ฝนตกเบิดมื้อเลยทุกคนเลย บ่รู้ว่ามันเป็นหยังเนาะให้เราเฮ็ดท่าอยู่เด้อนะ ทางนี้แม่น ทำการเฮ็ดให้ละเอียดเนาะ เฮ็ดให้ ตัวใดที่ขี้ก้อนขี้ไถถมและ เอาขึ้นเนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยก่อน ไปหว่านปุ๋ยกันทุกคนเลย แม่นบ่แจ็ค ตัวนี้แม่นไถไถหญ้าเนาะไถหญ้ามันบ่ทันได้เอาลงเลยขี้คร้านเอาลงเนาะ ให้มาไถสวนแตงโมต่อ จอดนี่แล้ว จอดนี่แล้ว
เนอะโอ้ที่ก็มันปักเขาหัว
เป็นอะไรบ้างนึงหันนะ
มันเมินเขาหันทางที่
เห็นอะไรจ้ะ
ถอดไทยออก
มันสไลด์ลงไปปะ
เออ
เอาเลย
นู่นที่สวมตีน
พอเสมอยก่อน เสมอยก่อนขอชิวานปูแล้วกัน ขอชิวานปูใช่ก่อน ตัดหยอกว่าถ้าได้สุดนะเครื่องมันไปเครื่องอยู่ว่างนั่นนะ มันเครื่องอยู่ตัวนั้น จังหวะ จัก ปิ้นใช้กระสอบบัดปะขึ้นเพราะว่าอ่านแล้ว <laughs> ไปเลย เฮาว่านว่านปุ๋ยแล้วเฮาก็ ไปโลดเดี๋ยวให้คนงานเฮาเฮ็ด จะให้คนงานเฮาเฮ็ดน้ำลังบ่เลย หลังจากที่ว่านปุ๋ยไปแล้วเฮาก็จะไถถมนี่ทุกคนเนาะ ตามแบบวิธีที่ข้อยเฮ็ดมายามแลงเนาะ อันนี้ก็ เป็นวิธีของข้อยนะคนอื่นบ่ฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดแนวใดก็บ่ฮู้เนาะ บ่ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันดีสุดบ่หรือว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้แม่นข้อยเฮ็ดมาแนวนี้อยู่เรื่อยๆเนาะ หว่านปุ๋ยใส่แล้วก็ไถถมเนาะบ่ต้องไปหยอดตามเหงามัน คันยามแล้งนะจั่ง หยอดตามเหงาเนาะยามแล้งต้องมากับสายน้ำหยดเพราะว่ามันบ่มีความชื้นในดินนะนะ อันนี้ว่าดินมีน้ำฝนและไคแน่เนาะ แตงโมก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเด้ย บ่ฮู้ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กินก็ถ้าเบิ่งเนาะ ตอนนี้น่ะงามอยู่แต่ว่าตอนเป็นหมากน่ะจักสิส่ำใดเนาะ ตอนเป็นหมากจักสิส่ำใดจั่งเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง เออบ่ให้มันกินแห้งไปได้ก็ได้ บ่ให้มันกินแห้งไปได้ก็ได้ว่ากินซ้ำหนึ่งก็พอแล้ว จังบ่หนักเจ้า
นี่มันเล็กปวดเนาะ
เออ
ว่า
เอามาหอบหนึ่ง พอพอ ปลูกแตงหน้าฝนเทื่อแรก ครั้งแรกเนาะในชีวิตก็ว่าได้ มดแดงไผ่กัดขา แล้วตีนมันให้มันอยู่ห้อมส่ำนั้นแหล้ว ทางนี้แม่น แล้วแล้วเนาะเดี๋ยวให้คนงานเฮา ก็ยังแล้วบ่คักปานใดเนาะ นี่แหละทุกคน แบบว่าคันเฮาหยอดในเลยเนาะเฮาบ่กล้าเบี้ยก่อนมันก็ ค่อนข้างจะบ่สม่ำเสมอปานใด ก็มีบ่อนขี้ร้ายบ่อนงามเนาะ ว่าซั่นซะ มาลุ้นนำกันเนาะว่า มันสิได้บ่นะทุกคนเนาะอีกประมาณ เดือนครึ่ง วันที่ยี่สิบนี่ก็ครบรอบเดือนหนึ่งเนาะ มังโม่นี่กำลังได้ประมาณ จักมื้อปลูกวันที่ยี่สิบหยอดในเลยนะวันที่ยี่สิบเนาะมื้อนี้วันที่สิบปลายแล้วบ่ บ่จักว่าวันที่เท่าใดเนาะ เจ้าขึ้นมาห้อมนี่เด้อ เจ้าขึ้นมาห้อมนี่ แต่ก็ลงไปแล้วก็พ่อซะก่อน มันเที่ยงแล้วขึ้นเจขึ้นกินข้าวเที่ยงก่อนครับ
บ่แล้วว่าเบิ่ง
มันบ่เสมอปานใดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็โอเคเติบอยู่ ทุกคนก็ โอเคเติบหนึ่งอยู่เนาะ หากเป็นแต่มันงามดีอยู่เด้อแหละ ปัญหามันคือมันถ่ายมันใหญ่โพดเนาะ ยากนำ เสียหญ้ามันหลายทุกคนเลย ยากนำเสียหญ้ามันหลายแล้วมัน เพื่อได้มาทักสวนหมากโมนี่มัน ใหญ่ก่อนเลยเนาะ เผลอคราวเดียวเท่านั้นทุกคนเลย บ่ได้แม่นว่าเผลอนะ มันบ่มีมันบ่ว่างเนาะ มาเบิ่งทางนี้ว่าลามเครือลามหยังเลย ตัดตัดยอดเห็นบ่ยอดข้อยตัดนี่มันทิ่มชะชายอยู่นี่ นี่ยอดยอดที่ข้อยตัดนี่เนาะ มันบ่แม่นยอดนึงแหละมันเป็นเครือเลยทุกคนเลยตัดเครือมัน นี่ก็จ้างก็เจ้ามาซอยเนาะ เฮ็ดซอยแต่เฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวฟ้าวไปสวนมันฟ้าวไปใส่ปุ๋ยสวนมันอีก ฝนตกก็ว่า เฮานำก็บ่ทันเนาะ ว่าสิใส่ปุ๋ยฝนฝนตกก็พอดีแล้วแหละดินซุ่มใส่ปุ๋ยแล้วก็เหมาะดีอยู่แล้วแหละ ก็สิประมาณนี้แหล้วทุกคนพักเมื่อกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะ ไม้กันสั้นมันค่อนข้างจะสั้นเนาะ มันดึบดับดึบดับ คลิปนี้ก็จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันสิคืบหน้าฮอดไสนะ อันนี้มังโม่คอยได้มันปะไว้ ให้มันยาวโพดเลยเนาะมันบ่มีเวลามาเฮ็ดมันแหละ ยาวโพดเฮ็ดยากแน่น้อยนึงเนาะแต่พอเฮ็ดได้ดอกลองเบิ่ง เป็นครั้งแรกคือกันเนาะข้อยก็ดิ เคยเฮ็ดแต่มังโม่หน้าแล้ง มีระบบน้ำข้างในเนาะอันนี้ เฮ็ดแบบบ่มีระบบน้ำเลยบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดแล้วทุกคนเอ้ย เห็นบ่ เฮ็ดแบบบ่มีระบบน้ำเลยเนาะ สวนมันเก่าเนาะอยู่นี่ มันมันบ่ค่อยเป็นราคาแล้วก็เลย มาเฮ็ดแนวนี้ลองเบิ่งเนาะอีกอย่างก็มักเฮ็ดแนวนี้แน่ มักกินบักโมเป็นพิเศษแน่ก็เลย มีความมักแน่แล้วว่าแล้วเดี๋ยวจังเฮ็ดได้เนาะเพราะว่ามันก็ใส่ มันได้ใส่ความพิถีพิถันเติบทุกคนเลยบ่แม่นว่าไผก็สิเฮ็ดได้เนาะ ใส่ความใส่ใจความรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราต้อง บ่ปะบ่ถิ่มนะทุกคนเนาะ แต่ก็ นี่ก็งามอยู่ทุกคนก็ งามอยู่ หากแต่ว่าต้องมาลุ้นนำกันอีกมันไปเบิ่งหน่วยเบิ่งหมากมาอีกว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ เป็นหมากเป็นหยังมาก็เบิ่งอีกว่ามันสิเน่าบ่เน่าอีกเนาะทุกคนมีหนอนมีหยังเจาะบ่ เพราะมันก็ปลูกหลายประมาณหกไร่เนาะปลูกนี่ มีหลายอันเนาะแต่ว่าเห็นสุกแล้วเก็บขึ้นรถน่ะถือว่าผ่านเนาะ ตอนนี้นะยังแบบว่า ห้าสิบห้าสิบอยู่ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ ขอขอบใจหลายๆที่ได้ที่เข้ามารับชมกันดี สบายดี